รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่หัวหินนะครับมีร้านอาหารอร่อยๆกิจกรรมสนุกๆและที่พักบรรยากาศสบายๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอยู่แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับไปดูกันได้ในรายการครับ สวัสดีครับผมบอมนนทัศน์นะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ ข้างหลังของผมนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนของประเทศไทยแล้วนะครับหลายคนแน่นอนหาที่เที่ยวเรานะครับก็ยังอยู่กันที่อำเภอหัวหินกับอำเภอชะอำนะครับมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับกิจกรรมสนุกสนุกร้านอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ที่พักบรรยากาศดีๆนะครับติดธรรมชาติบางคนไม่เคยเห็นเราก็จะพาไปนะครับแต่ว่าจะมีอะไรบ้างติดตามได้ในรายการครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ CHA-AM ATV Park นะครับสัปดาห์นี้เหมือนพี่ดุ๊กบอกว่ามีกิจกรรมที่จะพาเราเล่นอีกแต่ว่าจะเป็นอะไรนะครับแน่นอนนี่เลยยิงธนูเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ดุ๊กกันนะครับว่าการยิงธนูของที่นี่ยากและว่ามันจะง่ายจะยากขนาดไหนไปดูกันได้เลยครับตามมาตามมา เอาเจอพี่ดุ๊กแล้วพี่ดุ๊กสวัสดีครับ
อ้าวบอมสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดี
นี่อยู่พี่ดุ๊กนี่พร้อมเลยนะครับเนี่ย
ต้องซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนท้า
ครับผมเดี๋ยวเชิญพี่ดุ๊กตรงนี้ดีกว่าครับ
<laughs> ครับครับครับ
วันนี้กิจกรรมที่พี่ดุ๊กจะมาสอนเล่นก็คือกิจกรรม
ยิงธนูครับครับผมยิงธนูครับ
ยิงธนู ครับวิธีการเล่นยิงธนูนี้ยากไหมครับพี่ดุ๊กครับ
ง่ายอีกแล้วครับ
ง่ายอีกแล้วเหรอครับ
ครับผมไม่มีอะไรเป็นเรื่องยากเลยนะครับ
ให้พี่ดุ๊กแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์หน่อยละกันครับ
ครับ อ่าได้เลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์ป้องกันการดีดของสายนะครับสายธนูมักจะดีดสายอ่ะดีดแขนของผู้เล่นแล้วก็จะใส่
ครับ ครับ
arm guard ไว้ก่อน arm guard ก็
อันนี้เรียกว่า arm guard และที่อยู่ในนิ้วข้างขวานี่คืออะไรครับ
คือ โอเคครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็น finger tab ครับอันนี้ก็กันนิ้วเจ็บเวลาเราดึงสายแล้วยิงหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องดึงสายสู้กับสาย
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปแต่งตัวสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับพี่ดุ๊กตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับไปไปแต่งตัวกันครับ
อ่า ครับเชิญครับ
อันนี้คือ finger guard นะครับ แล้วก็นี่คือ arm guard อย่างที่พี่ดุ๊กบอกไป แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ดุ๊กนะครับช่วยเลือกคันธนูที่เหมาะสมสำหรับบอมหน่อยครับพี่
ได้เลยครับ น้ำหนัก ยี่สิบ ปอนด์น่าจะเหมาะกับน้องบอมมากที่สุดจะเลือกคันนี้ให้ครับ
โอเค ครับ
โอเคครับ จับตอนนี้เลยครับโอเคครับ
คันนี้นะครับ มาทั้งทีแล้วพี่ดุ๊กครับ ผมท้าพี่ดุ๊กแข่งเลยดีกว่า
ครับ เอางั้นเลยนะ
พี่ดุ๊กมาตรงนี้เลยครับทีมงานตามมาใครที่ยิงโดนสองช่องนี้
ครับครับครับอ้าว อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งต้องวิดพื้นสองที อยู่ในวงกลมอ่ะสีเหลืองก็ได้
อ่ะสีเหลืองทั้งหมด
สีเหลืองสมมติพี่ดุ๊กยิงเข้าสีเหลือง ผมวิดพื้นสองที
โอเคครับ
ผมยิงเข้าสีเหลืองพี่ดุ๊กวิดพื้นสองทีเหมือนกัน
โอเคครับ
ถ้าสีแดงหนึ่งที
โอเคครับ ที่การยิงธนูอย่างถูกวิธีนะครับเอาแบบสบายๆเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนว่าธนูประเภทนี้จะมีศูนย์เล็งเป็นวงกลมด้านนี้ใช้การเล็งเนี่ยตรงนี้
ครับ
นะครับ ถ้ายืนครับ ปลายเท้าเสมอกัน แยกเท้าออกให้สมดุลมากที่สุด ก่อนการใส่ลูกก็คือไว้ใต้ลำตัวเรา กดหน้าธนูลงเพื่อให้ลูกธนูเนี่ยใส่เข้าไปง่ายนะครับ เสร็จแล้วเสียบเข้าไปที่กึ่งกลางของสายธนู
ครับ
นะครับ เราใช้สามนิ้ว สามนิ้วแบบนี้ ยืดแขนตึงตรงแล้วก็จับคันธนูแบบสบายๆนะครับ แล้วก็มองไปที่ศูนย์เล็งครับ มั่นใจแล้วก็ปล่อยสายไปนะมา
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพี่ดุ๊กหรือผมใครจะวิดพื้นมากกว่ากัน โอเคเฮ้ย
โอ้โห
ว้ายแต่มันก็ใช้แรงแขนด้านซ้ายเหมือนกันนะครับพี่ดุ๊ก
เยอะครับ เยอะ
ดอกสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันครับ
ครับ
เอาละครับทุกคนครับหมดไปแล้วนะครับห้าลูกครับตอนนี้เราเก็บคันธนูกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าใครยิงเข้าตรงกลางได้มากกว่ากันครับอันนี้นับว่าเป็นสีเหลืองได้ไหมครับพี่ดุ๊ก
ได้
ได้อันนี้สีเหลืองนะของผมนะสองทีพี่ดุ๊กนะครับวิดพื้นแล้วก็อีกหนึ่งนะครับเป็นพี่ดุ๊กต้องวิดพื้นสามทีเรามาดูของพี่ดุ๊กกันบ้างดีกว่านะครับเฮ้ยพี่ดุ๊กอันนี้เอามาปักป่ะครับพี่มันใกล้เกินอ่ะ
จัดให้ อ้าว <laughs> มันใกล้มากเลยใช่ไหม อันนี้
สีน้ำเงินไม่นับครับพี่
ไม่นับใช่ไหมอ้าวโอเค
ครับ
เอ๊ะอันนี้บอมจะต้องวิดพื้นกี่ทีเนี่ย
อ่า สองครับสอง
<laughs> และอันนี้ล่ะ
สี่
<laughs> อันนี้ล่ะ
หก
อืม โอ้โห
เจ็ดที
ไม่มีใครท้านานแล้วนะเนี่ย <laughs>
<laughs> อ่ะโอเค
วิด
คะแนนนะครับพี่ดุ
เดี๋ <laughs> ยวเดี๋ยวเอา
ผมต้องวิดพื้นเจ็ดทีพี่ดุวิดพื้นสามทีนะ พี่ดุ๊กมีแค่สามทีก็พอครับพี่
เอ้าเหรอวิทย์เป็นเพื่อนบอล
โอเค เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับพี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ชะอำ ATV Park นะครับที่สนุกมากๆเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดุ๊กมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับน้องบอมครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณพี่ดุ๊กครับ และสำหรับคนดูนะครับที่สนใจอยากจะมาเล่นที่นี่นะครับวิธีการเดินทางมาเป็นยังไงบ้างครับพี่ดุ๊กครับ
ครับถนนเพชรเกษมกมหนึ่งเก้าแปดนะครับถนนบ่อแขมครับผมแล้วก็ซอยที่แปดถ้าไม่สะดวกยังไงก็โทรศัพท์ได้ครับ
ครับ
หรือ search Google Map ครับชาม ATV Park ครับ
ครับผมต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าที่นี่สนุกจริงๆนะครับใครจะคิดล่ะครับว่ายิงธนูนี่คือก็เหมือนเป็นการออกกำลังกาย
ครับ
ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงช่วงหน้านะครับเราจะพาทุกคนไปทานอาหารกันอาหารจะเป็นประเภทไหนนะครับติดตามกันได้ช่วงหน้าครับ ยิงธนูนะครับโอ้โหต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปหาอะไรกินกันจะมีอะไรให้กินนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เล่นกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท้องร้องแล้วครับคุณผู้ชมครับผมเลยพาทุกคนมาทานอาหารกันนะครับที่นี่เลยชมวิวซีฟู้ดนะครับเป็นร้านอาหารนะครับที่ชื่อดังมากๆเลยนะครับวันนี้เขามีเมนูเด็ดๆรอพวกเราอยู่แต่ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับตามบอมมาได้เลยครับทุกคนครับ ถึงเวลาทานอาหารกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนจะไปทานกันนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของร้านชมวิวซีฟู้ดกันก่อนนะครับคุณวิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับคุณวิวนะครับร้านชมวิวซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามว่าร้านนี้เปิดมาแล้วกี่ปีครับคุณวิว
ประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบเจ็ดปี
ค่ะ
แล้ววันนี้คุณวิวก็เตรียมอาหารมาให้เราถึงห้าอย่างเลยเดี๋ยวจะให้คุณวิวแนะนำอาหารหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับที่เตรียมมาให้เราวันนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็จะเป็น อ่า แกงเหลืองเนื้อปลากะพงนะคะ ใส่ยอดมะพร้าวค่ะ
แกง แกงเหลืองเนื้อปลากระพง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่ยอดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
อันนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับคุณวิว
เป็นจัดจ้านน่ะค่ะ เป็น อ่า พริกแกงจากทางพ่อครัวแม่ครัวที่มาจากทางใต้อะค่ะ
ผมนี่นี่ให้ดูนะครับทุกคนครับอ่ะให้ดูเนื้อปลากระพงก่อนมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเมนูที่หนึ่งไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเมนูที่สองบ้างดีกว่า
ค่ะ เมนูที่ สอง ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะ
ครับ
อ่า ทอดกระเทียมนะคะ
กุ้งแชบ๊วยทอดกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
นี่โตบะแห้งเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยที่ว่าเป็นเรือเล็กค่ะ
กุ้งแชบ๊วยไปแล้วนะครับมาที่เมนูต่อไปเลยได้กันครับ
เมนูต่อไปก็เป็นหอยเชลล์ทรงเครื่องค่ะ
หอยเชลล์ทรงเครื่อง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำซอส น้ำซอสราดด้วยนะคะแล้วก็เอานำไปเผาค่ะ
อ๋อที่ราดไว้อยู่แล้วนะครับนี่อ่ะให้ดูนะครับ ครับ
แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อ๋อทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแน่นอนมาทะเลทั้งทีปลาทอด
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะครับอ่าอันนี้คือปลาอะไรครับคุณวิวครับ
เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ อันนี้จะใช้เป็นปลาเป็นนะคะ
ปลาเป็น
ค่ะ
นำปลาเป็นๆเลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติจะทำมาเป็นอาหารนะครับก็คือค่อยจับขึ้นมาให้เรารับประทานนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเนื้อข้างในให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่ะเนื้อขาวจั๊วเลยอ่ะมาที่เมนูสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับนี่คุณวิวจัดเต็มทุกประเภทของซีฟู้ดเลยอ่ะอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับคุณวิวครับ
ค่ะ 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 เป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ
เนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวน
ใช่ค่ะ นำปูม้าที่ว่ามาแล้วก็นำมาแกะเองนะคะ
ครับ
ผัดกับน้ำซอส แล้วก็จะเด็ดด้วยที่พริกขี้หนูค่ะ
นี่คุณวิวอธิบายแล้วนะครับนี่มาดูปูกันครับคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับนี่อ่ะ
ค่ะ
คุยถึงทุกเมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันสุดท้ายแล้วครับคุณวิวครับคุณผู้ชมเนี่ยต้องมาแน่นอนอยากจะสอบถามว่าวิธีการมาที่ร้านนี้มายังไงมาได้ยังไงบ้างครับ
ก็คือให้เลยค่ายนเรศวรนะคะมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็จะมีปากซอปากซอยจะมีเซเว่นนะคะ เข้าซอยชะอำห้าสิบเก้าค่ะ ตรงมาเรื่อยๆจะมีป้ายบอกตลอดทางค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะจองโต๊ะนี่คือต้องจองได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีเพจ Facebook นะคะ ชื่อชมวิวซีฟู้ดหัวหินนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะ แอดชมวิวซีฟู้ด เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า แปด ค่ะ ค่ะ
ครับผมทุกคนครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครมาที่ชะอำหรือหัวหินนะครับต้องมาลองกินกันดูจริงๆเพราะว่าเขาได้รับประกันร้านเปิดมาถึงสิบเจ็ดปีแล้วนะครับยังไงเรื่องฝีมือนี่คือไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับคุณผู้ชมครับยังไงตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับและช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาที่พักบรรยากาศดีๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนติดตามได้ช่วงหน้ากับ
ค่ะ ค่ะ
The Diary มีดีที่เดินทางครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมาฝากทุกคนกันนะครับเข้าใกล้วันแม่นี้แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปที่เว็บไซต์เรารักแม่ ดอท คอม นะครับไปที่เมนูดอกไม้ในพระนามาภิไธย capture ดอกไม้หนึ่งภาพนะครับที่คุณเนี่ยอยากจะมอบให้กับคุณแม่ของคุณนะครับ capture หรือ save มาแล้วนะครับก็ไปที่ Facebook Page ศิลปะดนตรีกวีวัฒนธรรมไทยนะครับนำภาพที่คุณ save ไว้นะครับแล้วก็นำไปคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์กิจกรรมดอกไม้ของแม่ แล้วก็อย่าลืมนะครับบรรยายความรู้สึกที่คุณมีต่อคุณแม่ของคุณนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมติด แฮชแท็ก เรารักแม่แล้วก็ แฮชแท็ก ดอกไม้ของแม่นะครับสุดท้ายอย่าลืมแชร์กิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมหมดเขตวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วก็จะประกาศผลวันที่ ห้า สิงหาคมครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษานะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปที่ Facebook Page ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็อยากเชิญชวนนะครับสมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ มาทะเลนะครับก็ต้องกินอาหารทะเลกันนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปหาที่พักบรรยากาศสบายๆกันแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับรอเจอกันได้แป๊บเดียวครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เล่นกิจกรรมที่ชะอำคันทรีโฮมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ปูนะครับว่าห้องพักของเขาเนี่ยเจ๋งขนาดไหนและบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปคุยกับพี่ปูกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่ชะอำคันทรีโฮมนะครับกับพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบอม
สวัสดีครับพี่ดุ๊กครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมเข้ามานะครับเห็นบรรยากาศที่พักที่นี่คือดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย
ครับผม ครับ
ต้องถามพี่ดุ๊กนะครับว่าเปิดมานานหรือยังครับที่นี่
ครับสำหรับส่วนโรงแรมก็เข้าปีที่หกแล้วครับน้องบอมครับผมส่วน
ปีที่หกครับผม
CHA-AM ATV Park ก็ขึ้นปีที่สิบหกแล้วครับ
โอ้คือโรงแรมนี่คือเปิดหลังจากโซนกิจกรรม
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ครับอยากถามว่าโซนโรงแรมนะครับมีห้องพักกี่ประเภทครับพี่ดุ๊ก
ครับ มีห้องพักสามประเภทนะครับมีห้องพักเป็นเป็น
ครับ
Family
อืม
นะครับเป็น Deluxe
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น Superior ครับ
สำหรับ Family นี่คือพักได้มากสุดกี่คนครับ
ได้สี่คนครับแล้วมีเตียงเสริมได้ก็อีกสักหนึ่งก็เป็นห้าครับผมครับ
เป็นห้าคนก็คือถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่
ครับ
คุณลูก
ครับ
เสริมเตียงให้เผื่อลูกเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มาได้
<laughs> ได้เลยครับ
ข้างหลังผมเห็นมีบ่อบ่อปลาอยู่ด้วย
ครับ
อันนั้นคือของ
ก็เป็นของของเราครับแต่ว่าปลานี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับครับ
โรงแรม ครับ อ๋อเป็นปลาธรรมชาติเหรอครับผุด
ครับเขามาของเขาเองครับ
อ๋อจริงด้วยครับพี่เยอะมากเลยนะพี่ดูนะมีสมมุติว่าน้องๆหนูๆมาพักเนี่ยสามารถมีอาหารปลา
ครับ ครับ อ๋อมีมีครับอาหารปลาจริงๆถ้าเป็นลูกค้าของโรงแรมเองนี่ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยก็จะมีถังให้ตามสะดวกเลย
ครับ อ๋อก็คือ
ไม่อั้น
สมมุติว่าอยากจะให้อาหารปลาที่นี่ก็คือมีอาหารปลาพร้อมให้เลย
ครับผม
และสำหรับอ่ามาพูดถึงห้องพักหน่อยดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงห้องพัก
ครับ
Family แล้ว
ครับผม
ห้องพัก Deluxe กับ Superior นี่แตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อ Superior นี่ก็เป็นมันก็ห้องสตูดิโอธรรมดานะครับก็คือไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่พูดถึงแล้วหลายๆคนก็บอกว่ากว้างกว่าหลายๆที่อยู่เหมือนกันนะ
ครับ กว้างกว่าหลายๆที่เลย
ครับในความรู้สึกเราก็อยากให้มีความ ค่อนข้างไม่อึดอัดเวลามามาพักผ่อนแล้วนะครับแล้วก็ได้มองวิวด้านทุ่งนาด้านหลังของระเบียงด้านหลังก็ถือว่าเป็นเป็นที่นิยมมากนะครับลูกค้าก็จอง
ครับ อืม ครับ
Superior Superior เพราะอยู่ชั้นสองค่อนข้างจะ
อ๋อจะได้เห็นมุมกว้างๆเนาะ
ค่อนข้างส่วนตัวหน่อย <laughs> ใช่ใช่ครับครับผม
ครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็นอ่า Deluxe นะครับแล้วก็จะอยู่ด้านล่างก็จะสะดวกต่อการดูวิวดูอะไรคือ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คนที่เข้าออก ชั้นหนึ่งจะสะดวก นะครับพอเปิดออกไปก็นั่งฟังเพลงอะไรดูทุ่งนาดูการทำงานแบบวิถีธรรมชาติของของท้องถิ่นที่นี่ครับผม
อาครับ ครับผมเห็นมีจักรยานอยู่หน้าบ้านของแต่ละบ้านเลยอันนี้คือ
โอ้จักรยาน ครับนี่ให้ให้ให้ขับฟรีเลยครับไม่ได้ว่า
อ๋อให้ขับฟรีตอนแรกจะถามว่าต้องเสียค่าเช่าไหมเพราะบางที่เสียค่าเช่า
ก็ โอ้ ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกครับก็กันเองครับอยู่แบบไม่มาบ้านเพื่อนบ้านคุณลุงคุณอาอะไรแบบนี้ครับจักรยานก็ตามสบายตามสบายเลยครับครับ
ครับ ครับผม อ๋อ แล้วเอ่อนอกเหนือจากโซนโรงแรมนะครับเห็นอ่าพี่ดูบอกว่าที่เนี่ยเปิด
ครับ
ATV Park มามาถึงสิบหก
ใช่ครับ
ปีแล้ว
ครับ
นอกจากการขับรถ ATV มีกิจกรรมอะไรให้สำหรับคนที่มาพักเนี่ยได้เล่นได้มาร่วมกิจกรรมกันไหมครับ
ครับ ครับอีกสองกิจกรรมที่นิยมมากก็เป็นสนามยิงธนูนะครับเป็นยิงธนูแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็สนามเพนบอลครับก็เป็นสนาม
ครับผม สนามเพนบอล
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับถ้า ถ้าสมมุติเราไม่ใช่มาเป็นครอบครัวแล้วกันสมมุติว่าเราจัดทริปแก๊งเพื่อนๆเนาะ
ครับ
อยากจะมาออกกำลังกายเล่นกิจกรรมอะไรที่มันลุยๆนะครับก็ถือว่าที่นี่ตอบโจทย์มากเลยเอาจริงๆคือเหมาะสำหรับเอ่อน้องๆนิสิตนักศึกษาเหมือนกันนะครับว่าสมมุติใครเนี่ยที่อยากจะมาเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าการเที่ยวต่างจังหวัดบางทีเนี่ยสมัยนี้มันต้องแบบมีกิจกรรมทำ
ครับ
แนะนำเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับโหนะครับทุกคนครับพี่ดุ๊กบอกเลยนะครับว่า มาที่ชามคันทรีโฮมนะครับ ได้ทั้งที่พักพักผ่อนสบายๆ
ครับ
สไตล์ธรรมชาตินะครับ มีทุ่งนงทุ่งนาเต็มกว้างขวางเลย เห็นวิวของภูเขาด้วย และที่สำคัญคือมีกิจกรรมให้เล่นอย่างเยอะแยะมากมายเลย พี่ดูครับถ้าสมมุติคนดูเนี่ยที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
อยากจะมา
ครับ ครับ
วิธีการจองจองได้ที่ไหนบ้างครับพี่ดุ๊ก
จองผ่านเว็บไซต์ ชะอำ ATV Park นะครับ แล้วก็ชะอำ Country Home หรือ Facebook ชะอำ ATV Park และชะอำ Country Home ครับผม
แล้วถ้าสมมติคนดูที่อยากจะมาแล้วครับพี่ดุ๊กครับสมมติอ่าเราเริ่มต้นจากกรุงเทพแล้วกัน
ครับผม อ๋อครับ วิ่งมุ่งหน้าตรงพระรามสองเลยนะครับ ก็เราจะอยู่ที่ถนนเพชรเกษมกมหนึ่งเก้าแปดครับ ชื่อถนนบ่อแขมนะครับ เข้ามาถนนบ่อแขมซอยที่แปดครับ ถ้าไม่สะดวกยังไงก็ใช้โทรถามหรือว่า Search Google Map ได้เลยครับ ชะอำ ATV Park และชะอำ Country Home ครับ
อ่าโอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดุ๊กมากๆเลยนะครับ
ครับครับ ขอบคุณมากครับน้องบอมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับเวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับคอตโตไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ และสำนักงานกสทช ด้วยนะครับ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอพวกเราใหม่ได้นะครับ ทุกวันพุธเวลา สิบหกจุดศูนย์ห้า ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ กับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า